สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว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  สวัสดีลูกสาว สวัสดีอุ้ยคือเย็นแท้
สวัสดีค่ะ
เอาคือหาวคักแท้พี่กระบทัน <laughs> ฟ้าพัดลมคือเย็นแท้มีศาสตร์บ่
บอค่ะมีอย่างเดียว
มีหมอนไหมศาสตร์มีแค่คนสี่ผืนมีแค่สี่คนมีแค่ผืน
เดือนเดียว
วิเนีย
ไปเอาของพ่อไป
หนูจะไปเอาเตียงของหนูมานอน
พ่อยืมก่อน
พ่อนอนไหน
พ่อนอนในรถไปเอาของพ่อได้ปะ
ติดเพี้ยนแล้วน่ะ
คนน้อยสินอนนี่ได้บ่
พี่ตังบอกตรงนั้นว่า
ได้ค่ะได้
อันนี้ได้ได้บ่
ได้พ่อเมื่อไหร่ก็ต้องได้
พาไปเอาศาสตร์พ่อก็ได้อยู่รถไป
พ่อเปิดประสบการณ์นอนวัดครั้งแรกในชีวิต
มันต้องเปิดลูกสบายอุ้ย หนาวแท้
Amazing จริงก็บิว แบบนั้น
เราไปหาเร็วเราต้องเร็วเด้ช้าไม่ได้ลูก ต้องใช้ปลั๊กเลยไหม เอาบอพ่อให้ยืม
วันไปหาหมองนอนกัน
มาหามานอนกันนั่นแรก เอาบอพอเปิดรีสอร์ทให้บอ
สิบโลอ่ะพ่อ
เนี่ย
โอ้
<laughs> โอ้ยลูกเดี๋ยวเอาตรงไหน ไม่ได้ขี้นกลูกไป
ไปเอาสารพ่อนี่แหละ
เฮ้ยลูกอันจะสามคนบ่ห่วงนะอันนี้นะห่วงอยู่ผู้เดียวนี่ห่วงเอ้ยมั่วนี่อีหลีนะพ่อห่วงอีหลีนะอีหลีอีหลีลูกห่วงอยู่คนเดียวเนี่ย
มันจะไม่ร้อนเหรอ
มันหนาวเลยอะลูก
ให้พ่อพาไปเอาสาร
เออไปไปพ่อพาไปเอาศาสตร์โอ้ยสักหน่อยมึงนะ
นอนกับเนนี่
โอ้ย
สวัสดีค่ะ โอ้ยหนาว
หนาวมากเลยนะลูก
นี่เลยค่ะ
เจ้าของมีอย่างนั้นเนี่ย
คะ
มีอย่างเนี่ยพาไปเอาศาสตร์ท้ายรถไปเร็วยังมามากับมากับพี่เนี่ยมาอุ้ยมากับพ่อเปล่าเพชร
มากับพ่อครับ
โอ้ย
<laughs> ฝากของก็ผิด
เมาเมาเมานี่นี่
ไปเอาสารก่อนนะคะ
เอ
สวัส้ดี
ย
ช่องพ่อตุ้ยค่ะ
เราหามาดูหามาดูหามาดูมาดูมาดูเราจะมานางไหลสวยหนึ่งสองสู้ไอ้ควักไอ้แคกไม่อะไรนะเดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์ให้
โอ้
บอเราลูกสาวเจ้าของต้องเอาสดๆเลย
ย โอ้ย สดตลอด
ไม่รู้นะพ่อไม่ห่วงพวกเองอ่ะแต่พ่อห่วงไอเดียว่ะ <laughs> อีหลีอ่ะโอ้ยปวดพ่อมาเพียมาเลยอันนั้นด้านในหมดลูกหรือว่าเขาจะมาขายของ
เออน่าจะยังไม่มีนะ
แม่ให้ลูกสาวยืมศาสตร์กันนะ สวัสดีแม่หน่อยลูก
แม่อยู่ไหนล่ะ
แม่ในรถสวัสดีแม่หน่อย ให้ลูกสาวยืมสารนะขิมกับเน่ๆ
แม่สวัสดีค่ะ
เอา
ยืมศาสตร์ก่อนนะคะ
แม่เพิ่นบอก
วันหนึ่ง
<laughs> โอ้ยไปตนนะสู
ยืมศาสตร์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เราพากันมีหมอนบ่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เอาดีๆ
เสือแขนยาว
หนูมีหมอนใบ
อันนี้มีหมอนบ่
บ่ค่ะ
นี่บ่มี
บ่มี
คือบ่เอาหมอนผีผงมาสันทั้งนี้
เฮ้ย
เอาดีๆ
เออลืมเอามาเนาะ ลืมเอาหมอนมาค่ะ
เออกลับไปเอาของมาอาบน้ำ
เอาดีๆมีบ่มี
มีค่ะมีมี มีอยู่เทิงรถค่ะ
บนรถบ่ลูก
แม่
<laughs> อยู่เทิงรถ
โอ้ย ทักหาพ่อมีอย่างนั้น
สรุปพ่อบ่ตอบ <laughs>
เคยนอนอยู่วัดอยู่เนี่ย
อาบแล้วค่ะ
เคยบ่
บ่เคยค่ะ เคยเคยเคยตอนไปจำศีลค่ะ
กราบเด้อไหว้เด้อ
เคยตอนไปจำศีลค่ะพ่อ
ก่อนนอนห้องน้ำอยู่ข้างหัว ห้องเสียน้ำกันนี่มีหยังบอกพ่อห้ามไปผู้เดียวผู้เดียว
จัดไปค่ะจัดไป
พ่อบริจาคหยังพ่อย่านไปกัดแค่เจ้าแหม
อืม
นอนใส่ละพี่คิม
ไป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 
อุ่นเดียว
ไปอยู่พุ่นละไปอยู่พุ่นละ
ไม่หนีกัน
มันหนาวนะ มันอยู่ใกล้ๆพี่เหรอ
ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้ก็ได้
เอาเอาเอาไง
ตอนนี้ก็ได้ค่ะ
มันหนาวได้ลูก
ไม่เป็นยังค่ะ
เจ้าของมีโบมอ
หนูมีหนูมีสองผืน เออหนูนุ่งมันกัด
ป้าขอโฮมไหม
มองนี่บ่แม่ ยังไม่มีใครปู
เธอบ่มีศาสตร์คุณพาเธอไปเอาศาสตร์มา
เออ ไม่
บ่ได้ดอกบ่แม่นผู้ลังคน บ่แม่นผู้ลังคน มันหนาวมากเลยนะ
เลย
นอนไก่กันเลย
พี่ชอบ
<laughs> เปรี้ยวทำไมเขาว่าเธอจังเลยอ่ะเปรี้ยวบูลลี่เหรอ
นี่เหรอ
โอ้ยลูกสาวข่อยนี่พี่น้อง พวงแต่คนน้อยนี่แล้วข่อย เอาผ่านางกับ นางกับเอาตีนสินตีนเส้นเอาแต่เนื้อลูกเด้ออย่านางนั่นไอ้บ่ได้ลูกสาวหลาเจ้าของบ่ได้
ค่ะ <laughs>
ผู้ใดมาน่ะบอกพ่อ พ่อกอกซับหัวเลยไผมาบุญไหว้บอกพ่อ
ค่ะ
อย่ายุ่งกัด
เดี๋ยว
ตรงไหน
ป้ามีตังค์หมด
เออ
พ่อ
อะไรเดีย นะดูดูกล้องไงมันชัดอยู่
ตรงเนี้ย
งามงามลูกสาวงามเจ้าของไงลูกสาวเจ้าของงามนี่นะ
มันบ่หนาวตีเลย
หลอกแล้วหลอกแล้วหลอกตัวละ
พี่คิม
ต้องเอาหัว
ไม่ดอกห่วงลูกสาว เด็กๆมาบนสีหนาวได้ป่ะนี่ ยากเนาะ สิได้หาผ้าห่มมาขายเลยล่ะสิได้หามาให้เช่าเลยล่ะ สรุปแล้ว มีหรือบ่มีนี่ผ้าห่มเนี่ย
ผ้าห่ม ผ้าห่ม ลืมเอามาค่ะ
เอา
แต่ว่า
ยืมหนูก็ได้
มีอันนี้อยู่
ลืมอยู่ไสอะ
ลืมอยู่เรือนค่ะ
อ้าว
บ่เป็นหยังพ่อ มันบ่หนาวดอก
ว้ายลองเบิ่งซะแล้ว กินข้าวไปหิวข้าวบ่
กินแล้วค่ะ
กินอยู่ไสอะ
กินเซเว่นค่ะ
โอ้ยห่วงลูกสาวนั่นนี่
เอ้า
เออลอง เอา จะอยู่กันได้ไหมเนี่ยอยู่ได้นะ
ได้ค่ะได้
นั่งลง กินน้ำแน่
เอียงกะยา
โอ้หูแล้วผู้ใดว่าขยะในรถนี่ผู้นี้บ่
บ่แม่
ฮะผู้นี้เหรอ
นไม่ใช่ ไม่ใช่ ใส่ร้าย
ไหนมีอะไรพ่อกินบ้างอ่ะ
ไม่มีเลยพ่อ
ที่เดินมาไม่ได้มาถ่ายคลิปนะมาขอกินขนมปะเนี่ย
ไม่มีขนมเลย ไม่มีอะไรเลยค่ะ
เนี่ยอยู่อยู่กันไม่สวยไม่เป็นไรหรอก
แม่นอยู่กับแม่สวยนี่ล่ะ
มันประสบการณ์นางเยอะ
แม่หนู แม่หนูยืมปลั๊กด้วยได้ไหม
มันก็ต่อไปนำกันบ่ล่ะแม่สิไปเอาปลั๊กแม่มาอีกอยู่
เบิ่งลูกเบิ่งเต่าหน่อยเด้อ เบิ่งลูกเบิ่งเต่าเนี่ย
จ้า
บ่ได้ห่วงผู้ชายได้ห่วงเนี่ยมันกัดผู้ชาย บ่ได้มีอะไรต้องบอกไม่ได้
เออ
ถ้าใครมาอันนั้นบอกพ่อให้บอ มากอกซับหัวหลีแล้วไผมาบ่นว่า
อ่า โอ้ยหนูหนูจัดการเองเรียบร้อย <laughs>
บ่ได้บ่ได้ แต่ผู้นี้ดอกเพราะว่าเขาเจ้าฮู้นี่นี่เขาเจ้าฮู้น่ะฮู้ส่วนไผส่วนมันเขาเจ้าบ่นั่นดอก
ใช่ จากความอยู่ใช่ไหม <laughs> โอ้ยจะเป็นทายไก่เดี
อ๋ออยากได้ลูกสาวเจ้าของเราคิดฮอดเนาะ
โอ้ยหนูเครียดมากสคริปต์ใหม่
อะไร
สคริปต์ใหม่ไหม
เอาละอ่ะทำไม เอาโอเคนะบ่ห่วงไหนบ่เนี่ยห่วงเบิ่งเบิ่งน้องเด้อ
ได้ค่ะจักน้องสิเบิ่งเอื้อยหรือเอื้อยเบิ่งน้อง
เอาเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งไอ้แก้มกันมาเนี่ย เดี๋ยวไปน้อง บ่ห่วงแล้ว เบิ่งเรื่องกันมาเนี่ยเพราะว่าอยู่กับพี่หลวยแล้วไม่มีปัญหาอยู่กับแม่หลวยแล้วไม่มีปัญหาพ่อสบายใจได้
โอ้ยหายใจไม่อิ่มกูใส่ไปใส่
<laughs> นี่นะเนี่ยปัญหานี่นะเนี่ย
อย่ามาเดะกูไม่ได้ให้กินเอามา
มาเบิ่งแค่นี้มาเนี่ย นี่แหละห่วงผู้เดียวนี่แหละ ไอ้แก้ม
เดียสวยอยู่แล้ว
กินข้าวยัง
เดียสวยจริง
ยังค่ะหนูยังไม่ได้กินข้าวแต่เมื่อเช้านี้
ก๋วย ก๋วยเตี๋ยวลูก แซ่บแซ่บ
ค่ะ
ทั้งข้างก็จะมาขาย
หมอลำมิดแกน
ต
สวัสดีครับพ่อัตุ้ยไลฟ์ชุนไลฟ์พ่อตุ้ยไลฟ์เหรอครับ
ง ไม่ได้ไหลครับพ่อไม่ไหลไม่ห่วงคนเดียวไง
พ่อตุ้ยมาแล้วน้องเดียสวยสวัสดีน้องสอง
ห่วงคนเดียวนี่ห่วงคนเดียว
โอเค
บ่ห่วงไอ้แก้มไอ้ไอ้ไอ้คิมไอ้บ่ห่วงห่วงไอ้เนี่ยไอ้คนเดียวเนี่ย
ห่วงอ่ายไงเด้
กลัวจะอยู่ไม่ได้ใช่ไหมพ่อ
ห่วงไอ้เดียมันจะต้องอยู่ให้ได้นะลูก
งานอยู่ที่วัดครับเดียอยู่ได้แล้ว
เออมันต้องได้
หนูอยู่ได้
อยู่ได้ไหม
อ่าหนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองชูนิ้วหน่อยไม่ใส่ฟิลเตอร์นะ
อยู่ไปไหนจังไหน
พ่อตุ้ยลืมถ่ายใครหรือเปล่า
พ่อใส่ให้หนูหน่อย
ถ่ายแล้ว
ลืมถ่ายใครหรือเปล่า
เฮ้ยไอ้นั่น
เฮ้ย
เดียวนอนตรงไหน
เดียวฝากช่องกับพ่อสิ
เขาเปิดช่องแล้วเหรอ
เดียวมีช่องแล้วพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันปูเสือไว้ด้วยเดี๋ยวมานอนด้วย
เด็กชายแก้มสวัสดี
ไม่ได้จะนอนแล้ว
พ่อตุ้ย
เองก็นอนไปเสียเต้ย
พ่อสุด
เราไปกินข้าวบอ
พ่อสุนทยาบอกว่าพ่อตุ้ยแก่ <laughs> พ่อสุนทยา
แล้วแต่
เด็กชายแก้มยิ้มแน่ค่ะบอก
พี่สอน
พ่อ ออนซอนไปเขาจะพ่อตุ้ยเท่า
พี่สอนผมยังไม่กินข้าวเลยก็ไม่ได้ทาครีมไงเพราะหน้าสด
พ่อตุ้ยอึดมากทั้งทำงานและขับรถ
เชื่อไม่ได้กินข้าวเลยเพราะสอนเลี้ยงนะเนี่ยสี่ห้าเนี่ย
โอ้สนเลยนะครับสวัสดีน้องสองเล่นไหนครับวัดโนนสาวครับ
เดียว อีหลานนอนเธอแรกเลยเป็นไงเอาให้ได้นะ
คะ ได้
ก็เป็นห่วงน้องก็เลยเรียกน้องมานอนข้างๆ
เออห่วง
เป็นห่วงนาง
ถ้ามีอะไรบอกบอกไอ้ตังไอ้ตังเดี๋ยวไอ้ตังจัดการให้ใ
คือนางเป็น
ได้ค่ะ
ช่ไหมตัง
จะดูแลน้องได้พ่อ
งานได้
ถ้ามีอะไรก็บอกพ่อเฟซก็มีแต่ก็มี
ไม่ไง
จ้า
ได้มานอนช่วยมั้
เดียอยู่ได้ไหมสู้ๆอยู่ได้
ได้ค่ะ
มันต้องได้นะทุกอย่างนะเอาไม่ห่วงไอ้แก้มไอ้แก้ม
เอาบักแก้ม
สวัสดีคร
ไอ้แก้มัมันอึดอยู่แล้วแต่เดียวมันอะไร
บสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะจากช่องไทย
ไอ้พี่น้องครับเป็นไงครับครับลูกสาวตั้งแต่ผมก็พอเจ็บมาไปแล้ว
เธอยก มานั่งอะไรด้วยกันเลย
สู้นะลูก
นี่แหละค่ะชีวิตหมอลำที่แท้ทรู
ขายขายของขายของขายของขายบัตร
วันนี้นะคะ มีกลุ่มมีกลุ่มปิดด้วยค่ะ
มือเราเริ่มมือเลยยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ด
และโอ้โอ้พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันนี้ วันนี้พักแรม
ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดสามวันสองร้อย
แมนค่ะสามวัน
มากนะครับ
เจ็ดสิบ
ค่ะ
วันเดียวเท่าไหร่
มาน้องเดียวมาไลฟ์
ร้อยสิบแปดบาท
เก้าสิบเก้า
สดด้วยกัน
หนึ่งวันเก้าสิบเก้านะคะ
ร้อยหนึ่งมาต้องทอน
ลงคลิปยังเดียว
แมนหนึ่งร้อยมีทอน
แล้วเหรอ
เอามีทอนเด้อพ่อต้องบอกมีทอน
บอทอนมันไห้มันไห้
เอาบอกใช้ใจใช้ใจดีว่าต้องทอนนะคะ
เอาสู้ๆไม่ห่วงแล้วอยู่กับพี่ตังไม่ห่วงนะโอเคสู้ๆนะ
ไม่ต้องห่วงครับดูแลน้อง
เออถ้ามีอะไรก็บอกพ่อบ๊ายบาย
ทุกคน
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่มีเงินบอกพ่อไหม
อ่ะ
ไม่